สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับรีวิวจังอีกแล้วฮะ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานนะฮะ เพราะว่าติดเรื่องภารกิจงาน <laughs> ก็คืองานมันไม่สามารถหยุดยาวได้ใช่ไหม ตอนนี้ก็เปลี่ยนงานใหม่แล้ว ไม่เป็นไร เราจะทุ่มเวลามาให้ทาง YouTube มั่งเนาะ เผื่อใครคิดถึงนะคะ ก็มาคอมเมนต์ได้ว่า เออ คิดถึงอะไรอย่างนี้ มีคนยังติดตามเพิ่มอยู่ สวัสดีค่ะลูกค้า <laughs> ก็วันนี้นะคะ วันนี้มา มาทำร้านอาหารค่ะ พอดี เพิ่งออกจากงานใช่ไหม เราต้องตั้งตัว ตั้งหลักใหม่ รับ รับออเดอร์แล้วค่ะ ไปนั่งได้แล้วค่ะ เออ <laughs> ตั้งหลักใหม่นะคะ นี่คือคนเสิร์ฟอาหารของเรานะคะ แล้วก็เชฟนะคะ มาทำอาหารนะ เราก็เป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็มารับออเดอร์ที่เคาน์เตอร์ ไม่มีเนาะ ก็เกมนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็จำลองการเป็น อ่า เด็กเสิร์ฟอาหาร แล้วก็ เป็นลูกค้าไปในตัว เนาะ อ่ะ เนี่ย เวลาลูกค้าเขาสั่งอาหารก็จะมีครึ่งนะคะ แล้วก็เราก็ต้องไปแย่งกับเพื่อนว่าใครจะรับออเดอร์ เอ้ย แล้วลูกค้าหายไปไหนหมด ทำไมเซิร์ฟนี้ลูกค้าน้อยน้อย เออ คนนี้แต่งตัวเท่ดี <laughs> มีลูกค้าหนึ่งคน อาหงอาหารไม่เสิร์ฟแล้ว เดินทัวร์ก่อน นี่มีไป <laughs> มีเปียโนให้เล่นด้วย อันนี้สำหรับผู้จัดการ วี ไอ พี นั่นเอง เพื่อนมาทำอะไรกัน ก็เดี๋ยวมาเสิร์ฟอาหารนะ ไม่มี โอ้ย พนักงานก็เยอะกว่าลูกค้า ก็จะหาตังค์ยังไงวะเนี่ย คนนี้แต่งตัวแปลกๆ <laughs> อ่า นี่นี่มีลูกค้ามาบ้างอะ ไม่ คือพนักงานเราเป็นลูกค้าแล้วอะไรอย่างงี้ ไอ้ ขอเสิร์ฟด้วย นี่ เวลาเราได้อาหารมาเราจะไปเสิร์ฟอาหารก็จะแบบนี้ อ่า ไปรับอาหารลูกค้า แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่คนนะฮะ ตัวคนน่ะ มันจะได้เสิร์ฟให้ นี่ คุยกันซะด้วย เชฟเร็วๆ ลูกค้าต้องการอาหาร เสิร์ฟ โห ไปข้างบนเทีย ลงมากินเอง เอ้ย ลงมาหยิบเองได้ไหมคะลูกค้า แป๊บนึงนะ ใคร อ่ะ เอาไป กินให้อร่อย เอ้ย ใครสั่งอาหารนะ ข้างบนหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนรับไปแล้ว เพื่อนน่าจะรับไปแล้ว ช่างมัน นี่คนนี้แต่งตัวน่ารัก ไม่ได้หมายถึงเรา มีก้อนหินมากินเนี่ย กับ นี่ออเดอร์ก็เยอะเนี่ย เชฟ ทำเร็วๆเชฟ อ้าว เพื่อนแย่งมาแล้ว ไอ้ของเรา เออ อ้าว หอยทาก พี่หอยทาก กินค่ะ พี่หอยทาก เออ เอ้ย อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวราเมง อ๋อ สูตรอาหารก็เปลี่ยนไปตาม อ่า เวลานะคะ นี่ดูเวลาอยู่ข้างๆเลย จะนับเวลา ให้เราไปไหนเนี่ย ลูกค้าอยู่ข้างบน ข้างบนคือข้างบนเลย ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปทำอะไร ลงมาเดี๋ยวนี้ค่ะลูกค้า อย่าดื้อ เป็นลิงเลย เดี๋ยว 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 เราจะเสิร์ฟอาหารยังไง ลูกค้าคะ อืม เออ มานั่งดีๆ เสิร์ฟไม่ได้ ลูกค้าต้องการอะไรคะ ไม่มีออเดอร์ ไหน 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 โอ้โห อาหารเต็มเลย เสิร์ฟไม่ทัน มีออเดอร์โต๊ะใหม่ด้วย โอ้โห นี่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  เฮ้ย คนนี้แต่งตัวเท่ว่ะ <laughs> ไปไป เสิร์ฟอาหารลูกค้า อ่ะ กินเข้าไป โอ้ วันนี้สั่งเยอะ อ่ะ กด อี เพื่อรับอ่ะ เอ้ย รับออเดอร์เนาะ เอ้ย <laughs> มันไม่มีปุ่มวิ่งเร็วมั้งเหรอ เหนื่อยอะเนี่ย <laughs> เอา เอา ขอโทษ ขอโทษ ไปปีนหัวลูกค้า อ่า เนี่ย พอหมดเวลา มันจะมีอาหารให้เลือกเนี่ย มันก็ อันไหนโหวตเยอะสุดก็ได้อันนั้นแหละ นี่ได้ น่าจะได้อาหารอเมริกัน อยากไปเป็นลูกค้าบ้างอะ ตอนนี้ได้เงินกี่บาทแหละ เดี๋ยวดูข้างๆนี้ <laughs> ได้เจ็ดสิบกว่าบาท เอาไปเลย ลูกค้าเอาไปเลย แล้วก็ยืนอยู่ข้างบนหัวลูกค้าเพื่อเสิร์ฟเนี่ย เป็นคนยังไงเนี่ย เชฟคะเร็วๆค่ะ เชฟ <laughs> ออเดอร์อย่างเยอะ เชฟทำไม่ทันเลยทีเดียว อ้าว คนที่นั่งตรงนั้นมายืนเสิร์ฟด้วยเหรอ อะ <laughs> ไม่ทันอ่ะ อ่ะ ได้ละ อือ แล้วคุณ อ่า ผม ผม สีฟ้าออกเขียวไม่สั่งอ่ะ ออกไปละ เห็นยืนตั้งนาน พอดีวันนี้ชวนเพื่อน อ่า อีกคนมาเล่นด้วยแต่เขาไม่ตอบเลยก็เลยแบบ เออ มาเล่นคนเดียวแล้วกัน เหงาเหงา ไม่สนใจละ อะไรเงี้ย <laughs> แล้ววันนี้มันวัน อ่า วันหยุดด้วยก็เลย ลองกลับมาทำ YouTube หน่อย เนาะ <laughs> ไม่รู้จะมีคนรอติดตามรอดูอยู่หรือเปล่าเนาะ เล่นไปก่อน เอาไปค่ะ กินเข้าไปกินเยอะๆ จะได้ตัว ทำไมตัวเขาดำ <laughs> รับออเดอร์ โอเค ปีกไก่ โอ้ น่ากินจังเลย มีแบบ ขอชิมของลูกค้าก่อน แล้วค่อยไปเสิร์ฟลูกค้าแบบ กลัวมียาพงยาพิษอะไรเงี้ย <laughs> เออเจอมา เฮ้ยเฮ้ยแพนเค้กอ่ะมา เดี๋ยวไปเสิร์ฟเองแพนเค้ก อ่า สั่งแล้ว เยี่ยมไปเลย นี่ด้วย หัวหอม แย่ หัวหอมเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆเรา อ๋อ คุณหอยทาก พี่หอยทากอยู่เฉยๆอะ จะเสิร์ฟ จะ จะ จะเสิร์ฟ ยืน ยืนเฉยๆ ยืน ไม่เห็น ออกมาอย่าไปสิงเขา เออ จะเสิร์ฟ my god ใครรับออเดอร์ ไปรับออเดอร์ข้างนอกเลย ไม่มีสามออเดอร์ ไม่มีใครรับ นี่ก็สาม นี่ก็สาม เออ นี่ไม่มี โอเค โอ้โห ออเดอร์เต็ม อุ๊ย คืออะไร ชีสเค้ก โอ้ ลูกค้าอยู่ข้างบนไป เราวิ่งไปข้างบน อ๋อ คนนั้นนี่ คนนั้นนี่คนไหน อ่ะ คนนี้ เสื้อขาวๆ พองๆ เดี๋ยวถ้าได้เงินเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเป็นลูกค้าบ้างเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทำงานเรื่อยๆกัน ทำงานเอาเงินจากในร้านอาหารนี้มากินร้านอาหารนี้ โอ้โห เงินนี่หมุนเวียนจริงๆ หมุนเวียน <laughs> ยังเหมือน <laughs> พูดยังไม่ชัดเลย มาแพนเค้กเนี่ย น่ากินนะแพนเค้กเนี่ย เอาไปเลยค่ะคุณผู้ชาย <laughs> ออเดอร์เยอะมาก นี่อะไรอะ ไหนดูสิ ซี่โครงบาร์บีคิว อ๋อ ได้ คุณผู้หญิงนั่งกินอยู่คนเดียว อ่ะ รับอาหาร นี่รับ รับออเดอร์ กินเข้าไปเยอะๆได้โตเร็วๆ หรือโตแล้ว <laughs> ผลงานของวัน นี่มีโดนัทด้วย ใครคนไหนคนนี้สั่ง ให้เขาไปนั่นแหละ ชีสเค้กอ่ะไปละ ออเดอร์หมดแล้วสินะ ไม่มีออเดอร์เนาะ โอเค อ่ะเพื่อนฝากรับออเดอร์แป๊บนึง ดูกันได้เงินเท่าไหร่ โอ้ ร้อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ได้แล้ว อยากรู้ว่า อ่า ทางนี้มีออเดอร์อะไร เอ้ย มีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะ เออ ติดติดติดอ๋อ มีแพนเค้ก โดนัท คุกกี้ ชีสเค้ก ฮอทดอก คาเฟ่ร้าน ใจเย็นลูก <laughs> ปีกไก่ ชีสเบอร์เกอร์ ฮอทดอก และและชีส ซี่โครง ซี่โครงไม่น่ากิน หวานอ่อนโยนแล้ว บนกระดูกอะไรวะ <laughs> แพนเค้ก แผ่นนุ่มๆ นุ่มนวลด้วยซอสหวานนี่ โดนัท หวาน แหวน แหวนเล็กๆ ของน้ำตาล อ๋อ ไอ ไอ เป็นรูๆ ไอซิ่ง อ่ะ อ่ะ โอเค ชีสเค้ก ขนมครีมที่มีพื้น เออ ช่างแม่ง ตัวเล็ก อ่านไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเป็นลูกค้าบ้างดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บตังค์เยอะๆแป๊บนึง จะได้มาดูเมนูให้ท่านผู้ชมได้ลิ้มลอง เอ้ย ได้ <laughs> ได้ ได้ดูอะเนาะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทำแน่ๆแหละ ทำแน่ๆแหละ ไม่หนีละ จริงๆ สาบาน <laughs> เอาไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย